สวัสดีครับก็พบกับผม Fenrirwolfen กับ
ผม Gerulfwolfen นะครับจากช่อง <laughs> The Fairy
อ่ะฮะแล้ววันนี้เราก็จะมาทำการเล่น touhou กันนะครับ
เย
หลังจากที่กูไม่ว่างมาหลายวันกูก็ในที่สุดกูก็ได้เล่นอะไรบ้างสักทีที่
้
กูอยากเล่นนะครับ อ่ะก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มการ fighting กันเลยนะครับ พร้อมยังครับจี
เย้ พร้อมครับผม
วันนี้
<laughs> เราฝึกฝีมือมาตั้งนานนะฮะเพื่อที่จะสู้กับพี่เฟนโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยไม่ติดปากกู <laughs> อ่ะโอเค แล้ว ผมจะมาดูกันนะครับว่าน้องจีวันนี้จะทำอะไรบ้างและกูจะตายกี่รอบเชียว <laughs> นะครับ วันนี้เราจะทำการเล่น2รอบนะครับ หรือ3ดี
สองก็พอมั้ง
3แล้วกันเผื่อตัดสินว่าเอางี้ดีกว่า2ใน3แล้วกันง่ายดี
โอเค2ใน3ผมว่าผมแพ้ชัวร์เลย
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะมาแล้ว ลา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 
สเต็ป โอ้ เฮ้ยเออ อือ อืออือโอ้โอ้
อ๋อ
อืมโอ้ย อืมเออ โอ้ยครับ
ไม่กูเกลียดเปลวดิ
อืมอืมอืม เว้ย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 มีกลับมาได้ไง
No
โกกอ่ะ
I hate this shit
อืมโอ้ย อ้ายเลยจะตายแล้ว
ฮึบ
อุ้ยอะไรโอ้
ลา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  Come on
ไม่ยอมแล้วเออโอ้ย อืออือ
โอ้โอ้โอ้
โว้ยโว้ย
ไม่กูทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้งดงาม โอ้ย เออ เอ้ย
MP กูหมดแล้ว
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเต็ม
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ มาโอ้ย
ฮ่า
เฮ้ย อือไม่ เอ้ย อือ เอ้ยไม่โดนเออขอบ้างเลยนะ
เอ้ยชิบหายแล้วระเบิด
รับไปโอ้ยไม่
ตุ้ม อาหายเว้ย
ไม่น่าเลย
อ๋อ
อืม
โอ้ย
ทำไมผมหยุดนะหยุดแล้วกินอะไรอยู่ ไม่
No, I'm gonna die.
ไม่อย่า
เดท มา
เอ้ยไฟเขาเต็มเลยอ๋อ
เราทำร้ายด้วยเสียงครับ โอ้ยเจ็บ
เอ้ยไม่เนอะเออผีเสื้อ ผีเสื้อ โอ้ย โอ้ยแล้วริ้ว
แอบแถมนะครับ
โอ้ยเออ
เงิบแล้วกู
จำ
ครับ
มีบางคนโทรมานะฮะ
ฮัลโหล
สงบสุดชัวร์
เดี๋ยว15 นาที 15 นาที เดี๋ยวโทรกันไปห้องมึงอะไรนะ631โอเค พอดีเพื่อนจะขอติวหนังสือครับ ซึ่งกูก็นึกว่า
มาติวตอนนี้เนี่ยนะโอ้ย
กูโดนด่าครับ ตึงดึงดึงดึงเดืออ๊ะ
แหกหมากมากเกินไปไม่ดีนะครับ
ดีสิ
โอ้โอ้วงแหวนขึ้นเลย
โอ้ยโอ้ยเฮีย
อืม อืม อืมอืม อืมโอ้ยเออเออโอ้โดนแล้ว
ฮ่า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 
แหวนขึ้นอีกแล้ว
Take it
เออ
โอ้ยเฮีย
ไม่เกลียดสภาพบรรยากาศแบบนี้ ตายซะ
เอ้ยอ้าว
มันไม่ยอมตายอีกเอออะไร
เธอแหละ อ๋อ
เออ อ่ะ แล้ว
โอเค I don't think they will come back to life, just the hungry ghost perhaps.
โอเคตั้งแต่รอบแรกเลยนะ
แล้วผมก็ได้ไปแล้ว1 คะแนนนะครับ yeah อ่ะ
ไม
เราจะทำการต่อให้
่
<laughs> หรือเปล่า
โอ้ alice ตัวเก่งพี่แบ็คนี่
<laughs> ผมเล่น alice ไม่โปรขนาดนั้นแต่ว่า ผมมี step basic ที่พอเล่นได้นะก็ ไว้รอดูกันนะครับ <laughs> ตึ๊ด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 โอ้ยชอบเพลงนี้จังเลย
ทางจัดก่อกวนเออ
อืม
ไม่โอ้ย
ลาลาลา เอ้ย เจ็บ
เราต้องเล่นสเต็ปสปอนเวทนะครับโอ้ย อู้เลเซอร์
โอ้ยไม่น่าโดนไม่หาเลย
เอ้ย อุ้ยเออโอ้โห เออ เกลียด alice เออเต็มหน้าเลย
เอ้ย
เอ้ย โอ้ย เออโดนอีกแล้ว เอ้ย เลเซอร์มันมาจากไหน เลเซอร์ปริศนาปริศนา
ไม่กูกดผิด เกาะแตกโอ้ยเละ
อืม อืมอืมอืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เลือด
อื้อ
เออ
ตื้อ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 กูไม่ได้เล่น step ยากเลยนะครับ
alice
อุ้ย อ้าว อ้าวไมเคิลแจ็คสันอ้าว
อือ
โอ้ย
อือเสร็จผมแล้ว
เจ็บไว้
ไปไหน
แดดสิแดด
เดี๋ยวมาคุยกันก่อนเอออือ
ไม่คุยไม่มีเบอร์
อือ เอ้ยกลับมาเออเออ อุ้ยอุ้ยเลเซอร์ปริศนาอีกแล้วนะครับ
โอ้ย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 ตัวหมุนติ้วๆนะครับ อ้าว I hate you
เออ เว้ยเว้ยเลเซอร์ปริศนาเขียน เออ ไม่ อืมโอ้ย เออ ไม่
ชินคือฮาโดเคน
โอ้ยโอ้ โอ้ โดนชุดใหญ่เลยนะเออ
โอ้ย no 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 no
ไม่ ปิ้ง
fuck
งดงามก่อนจบ
I'm not gonna die
เสร็จผมเออ อุ้ย มาทำไมพี่
เกลียด
เออ นี่นี่นี่ อุ้ยมาจากไหน หาอีกแล้ว
คุณไม่เห็นหรอกว่าเราเสกอะไรขึ้นไป
เออ ไม่เลเซอร์ปริศนา เออเต็มหน้าเลย
เสก
โอ้ยโอ้โห การป้องกันสมบูรณ์แบบ โอ้ยสมบูรณ์แบบจริงๆอุ้ย
ปาระเบิดตึม ปาระเบิดอีกทีตึม
เอ้ยไกลไปแล้ว
ขำ
เออเออ ลงไกลไม่ได้เอ้ยเลเซอร์ปริศนา
เด้ ยังไม่เด้
เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรออืออือ
เหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึง
อือ อือ อ่า
สลายล่าง
เอ้รอบสองเราชนะนะครับโอ้แล้วก็ต้องตัดสิน
โอเค เราต้องไม่ว่ากันแล้วนะครับ
yuyuko
ลองเอาเด็กสำรองมาดูแล้วกัน นะ
รอบนี้อย่างงดงามทีนะ
ขอด่านสวยๆขอเพลงดีๆ
โอ
โอ้โหไม่นะ
้ เออ
อึ๊บ
อืม
ตามขึ้นมาทำไมอุ้ย
อืม อืมลงไป
เฮ้ยไม่โดนวะ
เวท เวท อุ้ย ตีลังกา ปุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีดสะท้อนกลับ
เหยียบตีน
เออไม่
เงือบเลย MP หมดเงือบแล้ว
โอ้ย
อึ๊บเหยียบตีน
เอ้ยไม่โดนเหยียบเออ วงแหวนขึ้นตัวแย่ อืมอืมอืม
เจ็บหนักเว้ย
อืม
เหยียบตีน
อืมไม่นะไม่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  เสร็จผม
ชิป
เฮ้ย อืม
โอ้ยตีนกู
เออเออโดนเคาน์เตอร์อ่า
สเต็ปเดิมตลอดเลยนะจี
ไม่พี่ไปลองก่อน อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ล่วงแล้ว
หลอก
อุ้ยอะไร เฮ้ยท่านี้มันคุ้นๆอยู่นะเออ
ไม่ทัน โอเคอ่ะ
ไม่รอบนี้ผมจะไม่แพ้ โอ้ยเออ เอ้ย โอ้โหดูยากจริง <laughs> พี่จะเยอะไปไหน
เอ้ย
อืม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 
เหยียบตีน
ไม่ โอ้ย เออ <laughs> เฮ้ย Rider Kick
อึ๊บ
อืมลงไป เหาะเล่นไม่สนุกหรอกเออ
แดมเบิด
ไม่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 ตั้งสติตั้งสติ อืม
โดนเต็มเต็มเลยอะไรอ่ะ โอ้ยไม่ไพ่กู
หลบตรงนั้นไว้ก่อน อืม
เหยียบตีน
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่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  ไม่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 
หลอก
อะไรอ่ะโว้ย เออ
อ๋อ
เออ เออ เราแพ้แล้ว
สรุปว่าวันนี้ Fenrirwolfen ก็ชนะ Gerulfwolfen นะครับ
อ่า
ตึง
มา
โอเคก็ ผมบอกตามตรงว่าวันนี้ผมมือไม่ไปมากเลย แต่
<laughs>
ไว้ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับแล้วก็ไว้เดี๋ยวเล่นกัน เหม่งกูเปิดอีกแล้วอะไรวะ อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตาม like favorite share และชอบแล้วก็หยุดจิ้ม
โอเคโอเคไม่จิ้มลง
like favorite share และชอบ
<laughs>
กูขอโทษครับกูขอโทษ like favorite share และชอบแล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับไว้พบกันใหม่กับผม Fenrirwolfen กับ
จิรูบูเฟ่นครับผมก็สวัสดีครับ
ครับติดตาม channel ของน้องจีได้นะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ